จะเริ่มฉีดให้กับกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง
ว่าทำไมมันเดินไวไปจัง
ลงและยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่
จอดนี่แล้วนะแม่เนาะ
เช่นกัน ข่าวต้นชั่วโมงสำนักข่าวไทย
สนับสนุนโดย
บักม่วง ม่วง
ยาสีฟันเทพไทย ใช้นิดเดียว
ม่วงเป็นหน่วยแล้ว
สะอาด ดีต่อเหงือก
ใส่รองเท้ามาลูก
ดูแลสุขภาพทั้งช่องปาก
อันไหนสิ คนเห็นเป็นเนื้อนั่น
ฮะ อันนี้แตงบ่ แตงตาเสมบ่ ในตาเสมคือมีรถไถ รถไถหลายคันแท้
มีสองคัน
อยู่คันหนึ่ง อยู่คันหนึ่ง แล้วก็ขี่มาอีกคันหนึ่ง
อันนั้นก็เขาเอายืมเขามาหรือเปล่า
รถไถ
สองคัน เอ้ย แล้วซื้อมาอีกเหรอ
แม่นนั่นแหละ
ได้ยินว่าอยู่ว่าพัง
จอดอยู่หั่นครับ
เดิมมีสองคัน บัดนี้ว่าได้ยินว่าพัง ซื้ออะไรมาเปลี่ยนแม่นบ่
บ่แน่ใจ อันนี้สวนแตงตาเสม สวนบักแตงกัว สวนบักแตงกัว
กลัวแต่คนไม่กลัว
<laughs> สวนแตงกัวครับ นี่สวนแตงกัวเด้อพี่น้อง <laughs> ใส่มังนวยมันกัน บ่แน่ใจ แต่ว่าบ่ค่อยงามเนาะ บ่ค่อยงามเนาะ
รอบหลายรอบแล้ว
บ่ ใส่น้ำหนองภูมิเนี่ยเนาะ ลงใหม่บ่ อันนี้มัน แน่นี่มันสำปะหลังพญาเสมบ่ มันสำปะหลังตาเสมมันว่านี่จิ๊บ ใส่แบบน้ำหยดเอาตัวนี้แม่เอ้ย ระบบน้ำหยด มันสำปะหลัง ระบบน้ำหยด แม่นบ่จิ๊บ ระบบน้ำหยดได้นี่ ของตาเสียมแม่ของตาเสียม แม่นเพราะว่ากับอันนี้ก็เป็นของตาเสียมที่ว่าซื้อเพิ่นน่ะ แม่น ฮะ ก็ซื้อมาทั้งหมดเลย ระบบน้ำหยดครับนี่ ปลูกมันสำปะหลังระบบน้ำหยด เขียวงามครับ เขียวขนาด น้ำไหม หิวน้ำไหมไอติม
ตาย โอ้ยจ้า
เดินเร็วๆเดินเร็วๆเลยเห็นมันตะเสียมไหมนุ่น
เจ้าหมองเป็นแป้นนี่
เออ อันนี้กระถางลงมัน อันนี้หัวมันยังไม่ได้ปลูก หรือปลูกแล้วโอ้ปลูกแล้วตัวนี้ ปลูกแล้วนี่ปลูกแล้วนี่ ปักมันแล้วนี่
ของเราส่วน
แม่นบ่ อืม
แม่ก็มาก มันมีเยอะมาก
อะไรคะ
มันมีเยอะมาก
อะไรเยอะ
มันมี
ก้อนเมฆเหรอ
ใช่
ไม่มีแดด ตอนขึ้นรถถ่ายกับบ้าน
แม่ไม่เคยพามานาสักทีเนาะ
ปลูกมันบักหลายหนึ่งแต่ว่าเห็นขายได้เงินแถวนั้นแถวนั้นเขาเฮ็ด ข้าวเนาะ
ก็คือกันกับปลูกกันนี่แหละ
ปีหนึ่งถอนปีหนึ่งข้าวเรียกจ้างคนมา สวัสดีค่ะ
ไปมาแล้ว
หนูชื่อน้อง
ไอเจียมค่ะ
เด็กหญิง
ลู
ลูกใครคะ
ลูก
กิบตัดต่อให้เด้อ
ลูกพ่อพร
ลูกพ่อพร
ลูกใครคะ
ลูก
แม่
แม่
แม่อ้อย
แม่อ้อย
เกษมมาแล้วนะเกษมมาแล้ว
ไผผู้ติดตามพ่อ
ฮะ
ติดตามพ่อจากคน
โอ้โหนะ เดี๋ยวมานะ
พ่อเดี๋ยวมานะค่ะ พ่อเดี๋ยวมานะ
อ๋อ
ถ่ายรูปจะเถียงด้วยนะ ถ่ายคือดีๆนะ
เออ ไป
เอาอันนั้นมา แล้วไปเยอะมากเลย
เอาไม่ใช่อยู่ป่ะนี่ มานั่งถ่ายรถบอครับไม่ใช่มานั่งถ่ายรถบอ
เอามาเอามา เอามาสิการย่างกลับ
กินเยอะ
มาต้องดอกมาต้อง
โซเซียนอยู่นะ
อยากกินน้ำ
น้ำหนูอยู่นี่ หนูอยากกินน้ำเย็นเหรอคะให้คำหนึ่ง เอาก็พอคำหนึ่ง
ใจด้วยนะ แม่น้ำเย็นใจ
หวายกล่องก็เป็น
ยังเที่ยวน้ำ
เราได้ยัง
ไหม
ไม่ผู้ดาวหนามให้ไอติมกินเลย
อะไรนะน้ำขวดอ่ะ
เราจะกินน้ำเย็นคำหนึ่ง
มากิน
โอ้แต่ละคนกินแต่เจ้าของ
ไปเจ็บ
No.
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น ทันไหมน่ะทันไหม พี่จะยิงเป็ดให้กิน
นี่แหละครับน้ำเย็นคำหนึ่งเร็ว
ไปน้ำเย็นพ่อเอาให้นะสวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะ
ไอโฟนโหลดเก่า
เครื่องไม้พอบ่
อืม
จักบาท
คิดสิอยากหูไปเห็นหยัง
ที่สิอยากได้เครื่อง38,000ที่มันพับได้ เท่ดีเก๋
ไม่เห็นหนูยิ้มเลย
โอ๊ยเจ็บ
เจ็บ
ต้องบ้าเหรอ
อืม
อืม เขาไปรู้ป่ะนี่บ่ตายบ่ตายบ่ ปันปันเบิ่งเรือมันสิใกล้ป่ะเนี่ย
ขออีกนะ เดี๋ยวเอาสมา
ยายจะพากันเล่นยิงใส่ตาเจ้าของเลย
เอาไกลๆเลย
จริงถ้ายิงบ่เป็นมันสิถือกระเด็นใส่ไม้แล้วก็สิกระเด็นใส่เจ้าของเลย
ยิงเป็นที่เคยบอกหลายรอบเลย
ไม่เห็นหนูเตรียม สวัสดี
สวัสดีค่ะ ช่อง JC Gamer
ขอนำเสนอ
รายการนี้มีเรื่อง
พ่อทำอะไรคะ หรอ พ่อทำไมหรอ
ว้าว หรือว่าหน่อย
แมงดีตอมตา
บี ดา
ระวังมีตาย
ความเสียเลย
วันต่อไปของอ่ะ คือนกตัวนี้มีส่วงของ
โอ้ไปเลย มาดิมาไป
ไปได้พ่อแบ่งมานำพ่อแบ่งมาตัด
อย่าไปมันยำลำมัน โอ้แม่งดีหลาย
มีเพียบเลย
มานายามไหนปะไร ว่าซั่น
ไหนอะ
อืม